ในวันนี้ จากนโยบายของรัฐบาลที่ให้ความสำคัญกับการลงทุนสถานี โดยได้รับการออกแบบ
กราบเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านผู้ช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมในเรื่องของการขนส่งคมนาคมทางบกทางเรือทางอากาศทั้งในพื้นที่ อี ซี นะในเรื่องของการก่อสร้างในเรื่องของงบประมาณในการลงทุน นะเป็นเป็นรางเดียวนะที่มันคล่อมรางอยู่เนี่ยนะ
เดี๋ยวกล้องก่อนนะคะอ้าว สวัสดีจ้า อีกทีค่ะหนึ่งสองสามค่ะ
หนึ่งค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญนะคะที่โครงการรถไฟฟ้าโมโนเรลสอง
Ministers and the directors will visit the interior of the
ครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบนโยบายโดยรวมนะครับในการพัฒนา ท่าเรือนะครับในการเพิ่มปริมาณตู้สินค้านะครับในการวิธีการเชื่อมโยงนะครับระหว่างท่าเรือฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกนะครับแล้วก็การดำเนินการเรื่อง dry port นะครับซึ่งจะทำให้ปริมาณตู้สินค้าเราจะได้สามารถนำตู้สินค้าจากประเทศเพื่อนบ้านมาเพิ่มนะครับประมาณสองล้านเศษนะครับตรงนี้ก็จะทำให้ศักยภาพของท่าเรือไทยนะครับมีปริมาณตู้สินค้าที่ผ่านท่าเพิ่มมากขึ้นนะครับและส่วนการเชื่อมโยงใน เส้นทางขนส่งระหว่างอ่าวไทยกับอันดามันท่านก็ให้สนขนะครับและปลัดกระทรวงคมนาคมเนี่ยไปดูเรื่องการเชื่อมโยงให้ดีนะครับอย่างเป็นบูรณาการนะครับเพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับท่าเรือไทยครับก็การท่าเรือได้นำเสนอเรื่องเกี่ยวกับท่าเรือบกนะครับหรือ dry port นะครับซึ่งจะมีการสร้างในพื้นที่ต่างๆซึ่งสนขได้ศึกษาไว้นะครับเริ่มตั้งแต่ฉะเชิงเทรานครราชสีมา ขอนแก่นแล้วก็นครสวรรค์นะครับตรงนี้ก็จะไล่เรียงเป็นลำดับซึ่งตรงนี้ก็จะต้องมีการประชุมหารือร่วมกันอีกครั้งหนึ่งว่าจุดใดที่ต้องเริ่มต้นและจะเริ่มต้นเมื่อใดนะครับได้หารือกับท่านปลัดไว้เรียบร้อยแล้วท่าเรือบกของแหลมฉบังคือการที่การท่าเรือแห่งประเทศไทยเนี่ยจะไปสร้างหน้าที่อื่นนะครับที่อย่างที่นำเรียนก็คือเริ่มต้นจากฉะเชิงเทรานะครับ จนไปถึง ขอนแก่นหรือนครราชสีมาอันนี้ตรงนี้เป็นการข้างในการดำเนินการในภายใต้การดำเนินการที่ท่าเรือได้ศึกษาร่วมกับสนคไว้ครับ